ตูดด้วยนะ อย่าอย่าออกไป
ในการนำสืบคดีก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการจะต่อสู้คดีว่าเข้ามาในช่องทางปกติ
อืม
ก็ถ้าเข้ามาตำรวจก็ให้ความเป็นธรรมตามหลักพยานหลักฐานเต็มที่อยู่แล้วใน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 กระบวนการของมัน
เพราะฉะนั้นเชื่อหรือข้อดีในการคือมาหาพนักงานสอบสวนดีกว่า
ใช่ครับผมว่าดีที่สุดเข้ามาเกิดขึ้นแล้วอุบัติเหตุก็เรื่องมันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
หาหรืออุบัติเหตุเรื่องหนึ่ง
ไม่มีใครตั้งใจ
แต่ก็ขอให้มานะฮะ
เขาเข้าเข้ามาก็คืออย่างนี้มันก็แคบลงเยอะนะ ก็ จริงตำรวจก็ไม่หยุดแค่นี้ก็ไปหามุมกล้องอื่นๆที่เปรียบเทียบกันอีกอาจจะขึ้นมอเตอร์เวย์มีภาพของมอเตอร์เวย์อะไรก็คงคงก็คงดำเนินการเท่าที่ประสานทางฝ่ายสืบที่ทางผู้บังคับบัญชาได้สั่งการลงไปก็คงเป็นถึงแก่ความตาย ไม่หยุดให้การช่วยเหลือแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงในทันทีครับ
ส่วนจะสู้กันยังไงว่ามาเลนผมแล้วกระเด็นมาหาผมเองอะไร
ครับเป็นเลนของเขาหรือว่ามาแล้วผมขี่มาปกติสุดวิสัยของเขาอะไรก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะต่อสู้คดีได้
แต่ถ้าเกิดเขามาอย่างชุดว่าเขามาเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะอะไรปล่อยตัวชั่วคราวหรืออะไรได้ด้วยป่ะ
คือถ้าเขาเข้ามายังไม่มีหมายจับก็มันไม่ต้องปล่อยตัวชั่วคราวก็เป็นเหตุผลถ้าเขาเข้ามามอบตัวจริงก็อาจจะแจ้งข้อกล่าวหาลงประจำวันนัดให้มารายงานตัวตามระยะร้อยเวรก็รวบรวมพยานหลักฐานทางคดีไปแต่ถ้าถ้ามีความเห็นว่าพยานหลักฐานพอฟ้องก็ยื่นฟ้องต่อ อัยการตรวจสอบสำนวนอีกทีนึงครับผม หรือว่าถ้าเขาหลบหนีไปยังไม่มาเราได้เช็คชื่อแล้วว่า
จะรู้
ละเอียดหรือว่ามีความชัดเจนมากกว่านี้มันก็ต้อง
ถ้าจะยุ่งยากไปใหญ่
ดูเหตุดูผลที่ผู้ ผู้ผู้บังคับบัญชาจะพิจารณาอีกทีนึงครับผม ตรวจ ก็ร่องรอยตรงนี้